สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงยูทูบเบอร์สาวท่านหนึ่งนะคะ ที่เคยทำสรุปดราม่าไปแล้วนะคะ และเธอก็ดราม่าไม่หยุดนะคะ หลังจากที่ได้ไปช่วยเหลือคนบนดอยมา ได้ไปช่วยเหลือกลุ่มคนต่างๆนะคะ และล่าสุดเธอได้ไปช่วยกลุ่มชุมชนคลองเตยให้มีไฟฟ้าใช้นะคะ เรื่องนี้ดราม่ายังไงเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังค่ะ เรื่องนี้นะคะเริ่มมาจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ พูดถึงชุมชนคลองเตย หลังจากที่พิมรี่พายนะคะ ได้เดินทางไปที่ชุมชนคลองเตย และก็พบว่าหมู่บ้านนี้มืดมากๆ แม้กระทั่งพื้นที่สาธารณะก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ และหลังจากนั้นเองนะคะ พิมรี่พายก็ได้ไปพูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งที่อาศัยในหมู่บ้านนี้ คุณยายบอกว่าอาศัยอยู่ที่นี่มาประมาณ หกสิบ ปีแล้ว ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้เลย ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้เลย เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะทุกคน เพราะว่าคลองเตยเองอ่ะ ก็ไม่ได้อยู่แบบรอบนอกอะไรซะทีเดียวอ่ะ แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งคุณยายเองนะคะ ก็บอกว่าตัวคุณยายเองเนี่ยประกอบอาชีพขายขนมครก แล้วก็เวลากลับบ้านตอนกลางคืนอ่ะ ก็ต้องเข็นรถกลับเข้าบ้าน แล้วคราวนี้รถก็ตกหลุมตกบ่อ หลังจากพิมรี่พายได้ฟังเรื่องของคุณยายแล้วเนี่ยรู้สึกเฮ้ยกระแทกใจ ต้องช่วยเหลือแล้วอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ พิมรี่พายเองนะคะ ก็ได้สัญญากับชาวชุมชนคลองเตย ทั้งคนแก่ทั้งเด็กๆ แล้วก็ทั้งคนในหมู่บ้านนะคะ ว่าจะนำไฟฟ้ามาติดให้คนทุกคนต้องมองเห็นคลองเตยนะคะ ทำเอาทุกคนในคลองเตยนะคะซาบซึ้งกันไปเลยทีเดียว เอ๊ะ ก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนี่นา แต่ทำไมถึงต้องมีดราม่าเรามาดูต่อกันเลยค่ะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งวันนะคะ พิมรี่พายเองก็ได้เดินทางกลับไปที่ชุมชนคลองเตย พร้อมกับไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็น แอล อี ดี ติดถนน ห้าร้อย วัตต์ หลังจากพิมรี่พายจะเดินกลับออกมาไฟก็เปิดสว่างไสวนะคะ ทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจและก็ปลื้มเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดราม่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ สถานที่ที่พิมรี่พายเนี่ยไปติดโซลาร์เซลล์อ่ะ เป็นที่ที่ชาวบ้านรุกล้ำของเอกชนหรือเปล่า ที่ที่เคยมีเรื่องกันในเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะคะ ที่เจ้าของออกมาโพสต์ในเว็บพันทิปว่าถูกชาวบ้านรุกล้ำพื้นที่จนไปฟ้องศาลนะคะ และก็ชนะคดีมาแล้ว แต่ทางชุมชนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ย้ายออกไป หรือนี่นะคะอาจจะเป็นเหตุให้ ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้ เรื่องนี้นะคะก็เลยเกิดดราม่าขึ้นจากการที่เอ๊ะการที่พิมรี่พายเนี่ยไปติดไฟฟ้าให้ชุมชนเนี้ยถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเขาหรือเปล่าเกี่ยวกับการรุกล้ำพื้นที่ เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยไปฟ้องดำเนินคดีแล้ว และก็ชนะคดีมาแล้วด้วย และส่วนดราม่าอีกดราม่าหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องการที่พิมรี่พายเนี่ยไปติดแผงโซลาร์เซลล์ทางพิมรี่พายเองเนี่ยได้ไปติดต่อใครหรือยัง และก็ทราบหรือเปล่าว่าที่ดินเนี้ยเป็นที่ดินที่บุกรุก จนเรื่องนี้นะคะกลายเป็นดราม่าดังทางนักข่าวนะคะ ก็เลยได้ไปตรวจสอบว่าสถานที่ที่พิมรี่พายติดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทางชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงหรือเปล่า เป็นที่เอกชนที่ชาวบ้านกลุ่มนี้ไปลุกล้ำ แต่ปรากฏว่าสถานที่นี้นะคะ คนก็ได้ไปตรวจสอบแล้วว่าเป็นสถานที่ของทางการท่าเรือแห่งประเทศไทย สถานที่ที่ในพันทิปพูดถึงเนี่ยเป็นสถานที่ที่ห่างไปจุดที่ติดโซลาร์เซลล์ไปประมาณ สาม กิโลเมตร ส่วนตัวชาวบ้านเองเนี่ยก็ยังเล่าว่าตัวเองนะคะ รู้ตัวดีว่ากำลังรุกล้ำพื้นที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย แต่ตอนนี้นะคะก็กำลังเจรจากับทางการท่าเรืออยู่ว่าจะขยับขยายออกไปค่ะ ซึ่งชาวบ้านเองนะคะก็ได้เล่าว่าการที่พิมรี่พายไปติดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเกี่ยวกับค่าไฟแต่อย่างใดนะคะ เพราะโซลาร์เซลล์เนี่ยเปิดปิดตามอัตโนมัติ และความจริงแล้วนะคะ ชาวบ้านก็มีน้ำมีไฟ มีสำเนาทะเบียนบ้านที่ขอมิเตอร์น้ำขอมิเตอร์ไฟได้ แต่การที่พิมรี่พายไปติดเนี่ยเพราะเนื่องจากทางเดินของที่นั่นน่ะมันมืดมากๆ ก็เลยไปติดที่นั่นค่ะ ซึ่งใช้งบประมาณจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นงบส่วนตัวของพิมรี่พายเอง และส่วนเรื่องการติดต่อที่มีการดราม่ากันนะคะ ก็มีการชี้แจงว่าพิมรี่พายเนี่ยได้ไปติดต่อผู้นำชุมชนแล้ว และผู้นำชุมชนก็ได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็เลยอนุญาตให้ติดตั้งได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทางนักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์ทางเจ้าของที่ดินนะคะ นั่นก็คือการท่าเรือ ซึ่งการท่าเรือนะคะก็ได้ชี้แจงออกมาว่าพิมรี่พายเองเนี่ยก็ได้ไปขออนุญาตทางการท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชนคลองเตยนะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างเรื่องการเจรจานะคะ เพราะว่าทางการท่าเรือเนี่ยจะสร้างที่พักอาศัยเป็น Smart Community นะคะสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ถ้าไม่อยากอาศัยอยู่ต่อก็จะได้รับเงินคืนค่ะ และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าของพิมรี่พายกับที่นี่คลองเตยเกี่ยวกับการนำโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งนะคะ ความจริงแล้วอ่ะการที่เราจะไปติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยใช้งบประมาณ สองแสน กว่าบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ การที่จะทำเรื่องแบบนี้หรือว่าการจะไปติดตั้งอะไรแบบนี้ เชื่อว่าทางพิมรี่พายอ่ะก็ต้องไปขออนุญาตก่อนอยู่แล้ว ไม่ได้ทำโดยพลการแน่นอน เพราะว่าหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนแม่เกิบก็ตามนะคะ พิมรี่พายก็ได้ไปขออนุญาตแล้วเช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าทั้งหมดค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ